สวัสดีค่ะ วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น แปด ค่ำ เดือนยี่ ปีมะโรง วันนี้นะคะ เป็นวันพระค่ะ สำหรับสีมงคล ถ้าใครต้องการความคิดสร้างสรรค์ ต้องการครีเอทีฟ ต้องการแนวความคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ วันนี้ให้ใช้สีฟ้านะคะ หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ แต่ถ้าใครที่ต้องการความมั่นใจ ต้องการความหนักแน่น ต้องการความเชื่อมั่นในตัวเอง วันนี้ใช้สีเหลืองค่ะ สีครีม สีนวลใช้ได้เลย แต่ถ้าใครที่ต้องการเรื่องโชคลาภเงินทอง วันนี้ต้องเป็นสีเขียวนะคะ สำหรับสีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีแดง
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราควรเตรียมความพร้อมเพื่อการดำเนินชีวิตที่ราบรื่นและเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดค่ะ อาจารย์จึงจัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ รีบกันหน่อยนะคะ ใครที่จองก่อนได้สิทธิ์ก่อน และปีใหม่นี้อาจารย์ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีค่ะ